สวัสดีครับ พบกับวัยรุ่นสายแบกแดนอีสานใต้ by ชอริฟทีมงานสีขอรภูมิเชียงกง เพจชอริฟคนเดิมโอลิฟคนเดิมนะครับเพจโอลิฟคนเดิม ก็วันนี้ก็มาดูเจ้ารถบดน้อย บดดินดีๆก็ดินยุบตัวลงนะฮะ ก็ ทีมงานเสี่ยบุ๊ก อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะฮะ วัยรุ่นปูยางซิ่ง นี่ครับก็กำลังก่อโซ่กันนะฮะ นี่ครับจมไม่ลึกครับแต่ขึ้นไม่ได้ นะครับมันลื่นนะครับรถบดมันจะไม่มีดอกยางมันก็ตะกุยตัวเองไม่ได้นี่ก็จมข้างนะฮะ ดินมันซุดตัวนะเป็นไอ้ท่อน้ำที่เขาขุดแล้วดินมาลงนะเขาจะอัดให้มันแน่นนะ แต่พอเราบดไปมันก็จมตะแคงข้างไปเลยนะฮะ ก็ สภาพก็ตามที่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะเอาขึ้นกันแบบไหน ตอนนี้ก็กำลังเกาะโซ่เกาะอะไรหาวิธีเอาขึ้นอยู่ครับ จมแค่นี้ก็หมดสิทธิ์ขึ้นแล้วนะ เจ้ารถบดตัวน้อย รอชมนะฮะเรากำลังทำการจะดึงละ ดึง จะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาชมกัน พี่น้อง ก็ใครได้เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับผมนี่ครับก็เตรียมตัวดึง เอาแล้วครับดึงแล้วครับดึงครับดึงครับเอาเร่งเครื่องใส่กันแล้วครับเอาแล้วครับ ขึ้นไหมครับเนี่ยมันไม่ฟรีเลยครับรถบดถ้ามันติดแล้วอยู่เลยครับ โอ้โหแบบสุดยอดครับดึงเข้าไปครับดึงเข้าไปครับ เอาเร่งจนควันดำแล้วเอาครับเอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วครับ โอ้โหหย่อนครับ ก็จะมีรถไถเข้ามาช่วยนะรถไถก็จะช่วยดันนะฮะดันหน้า เป็นเจ้ายันมา35เอาดันครับเอาดึงเอาดันเอาดึงเอาดันนะครับ เอามาครับดึงครับเอาดันครับรถไถก็ดันครับดันครับงัดครับงัดครับขึ้นไหม ขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับยิ่งดึงมันยิ่งแถลงมานะฮะ ก็เดี๋ยว พิจารณาแป๊บนึงฮะ ก็สรุปก็ยังไม่ขึ้นนะฮะเอาอีกทีนึงฮะจะขึ้นไหม ขึ้นไหมเอางัดเอาดึงครับเอาอีกคนหนึ่งดึงอีกคนหนึ่งงัดเอาครับเอาเข้าไปครับพี่น้อง อ๋อจะลดบทสวิตโม หรือเปล่าฮะจมนะตอนนี้ฟรีแล้วเอาฟรีได้แล้ว ไปครับ ไปครับไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับเอาเหมือนจะขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะฮะ ข้างหลังก็เป็นท่อนะฮะฝาท่อนะ ก็รู้เรื่องเอาเปลี่ยนวิธีดึงครับมาดึงหน้าบ้างครับขึ้นไหม ขึ้นไหมครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นไหมขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอ้ขึ้นจนได้ครับ สุดยอดเลยฮะโอ้โห รุ่นปูยางซิ่ง แต่วันนี้มาบดดินนะครับเปลี่ยนแนว ก็เป็นไซต์หน้างานนะฮะเป็นบ้านจัดสรรนะฮะเราก็มา ลง ปรับดินให้เขาเฉยๆนะครับวันนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยครับนี่ก็ได้เวลาทำงานนะ นี่ครับเราก็บดพร้อมกันไปเลยครับ3 คันครับ ก็พอดีผมได้ขนย้ายมานะ ขนย้ายอยู่2 วันแล้วฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้สภาพดินก็เละๆดินมันเละนะครับเนี่ย ดินขาวด้วยครับเหยียบปุ๊บขาวเลยนะ ก็เริ่มบดกันมาครับบดกันไปบดกันมาครับอัดแค่ ให้มันถือว่าแข็งนะครับ ไปแล้วครับคันแรกคันที่2ตามมานะ เอาครับเอาคันนี้ก็ล้อเหล็กหน้าหลังเลย บดกันไปบดกันมาอย่างเงี้ยนะครับผม ก็บดเท่าที่ได้ก่อนนะครับผม บดเท่าที่ ได้นะตรงไหนเละก็บดให้ไม่ได้นะครับพอบดไปก็จมครับดึงกันอยู่อย่างนั้นแหละครับไม่ได้ทำอะไรแล้วครับวันๆครับ ก็ บดเสร็จก็ จอดลำกันต่อ ทำไปเรื่อยฮะจอดลำกันไปเรื่อยครับ ก็วันนี้ก็จะครึ่งวันแล้วนะยังไม่ไปไหนเลยครับย้ายรถมาจากคูขันนะ จอดครับเสี่ยบุ๊กมันเดินมาละซ้ายมือเนี่ยฮะ ยืนเลงฮะเลงอะไรไม่รู้ไอเสีย ก็จอดพักครับ เที่ยงพอดีครับ เดี๋ยวมาคุยอะไรไม่ว่ายุ่งงิ้งงงิ้งฮะจำไม่ได้ยินนะ ก็บทประมาณนี้ครับ บทได้อยู่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งตรงฝั่งท่อที่ฝังใหม่เราไม่สามารถบดได้นะครับ เพราะว่าดินมันเละแรงมากครับเพราะฝนตกด้วยครับ อันนี้ขนาดเขาเอาทรายมาลงให้นะครับเอาทรายมาลงยิ่งแล้วเลยครับลื่นครับ ก็ปรับได้แค่ให้มันเรียบๆครับ ว่าก็ประมาณนี้ฮะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปของผมด้วยนะครับผมช่องช.ลีฟสไลด์ออนนะฝากเพจ โอลิฟคนเดิมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันเพียงเท่านี้ครับผม ไม่มีอะไรมากครับนี่ครับซุ้มวัยรุ่นพี่บ้าครับ เล่นอะไรกันก็ไม่รู้ครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ